ช่วงนี้ฉันกังวลเรื่องฟันมากเลย
ทำไมล่ะ
ฟันบางซี่ก็หลุดไปแล้วที่เหลือก็ไม่ค่อยดี
ลองใส่ฟันปลอมดูไหม เดี๋ยวนี้ฟันปลอมทำออกมาดีมากเลยนะ
ไม่นะแบบนี้สะพานฟันน่าจะดีกว่านะ
เวลาฟันหลุดไปมีวิธีรักษาอยู่สามแบบครับ ฟันปลอมสะพานฟันและรากฟันเทียม ทั้งสามแบบนี้ต่างกันยังไงบ้างนะ ฟันปลอมก็เหมือนกับวิกผมนั่นแหละ ใส่ง่ายแล้วก็ราคาถูกด้วย แต่ฟันปลอมเป็นแบบวางบนเหงือก เลยอาจจะกินอาหารแข็งๆได้ยากหน่อย สะพานฟันก็คล้ายกับการสร้างสะพานข้าม โดยต้องใช้ฟันข้างเคียงเป็นหลักยึด เลยต้องกรอฟันที่ยังดีอยู่ด้วยนี่แหละคือปัญหา
เอางั้นฟันซี่อื่นก็อาจจะเสียตามไปด้วยสิ
นั่นแหละถึงเป็นเหตุผลที่คนสมัยนี้เลือกทำรากฟันเทียมกันเยอะ รากฟันเทียมก็เหมือนกับการสร้างบ้านใหม่ คล้ายกับฝังเสาเข็มที่แข็งแรงลงในกระดูก แล้วยึดติดฟันปลอมซี่ใหม่ไว้ด้านบน ถ้าดูแลดีๆก็สามารถใช้ได้นานเกือบถาวรเลยนะ
นั้นรากฟันเทียมก็คือทางเลือกที่ดีที่สุดเลยสิ
ดีเลยถ้าทำรากฟันเทียมเสร็จแล้วไปกินเนื้ออร่อยๆกันเถอะ